ในบรรดาผู้สมัครของสสกรุงเทพมหานครทุกคนผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพมีลีลาที่ดีครับ แต่อยากแนะนำสองคนเป็นพิเศษครับ นั่นก็คือกูดดี้ชยพลสะท้อนดี
ผมกูดดี้ชยพลสะท้อนดี
ไอ้คนนี้เขาได้เจอกันด้วยเป็นอะวาย
และอเอดกันพงศ์ประยุนศักดิ์ครับ
อามีดีครับพี่ชายครับผม ไม่พูดเยอะครับพี่ โอ้โห respect ครับ
Respect
นอกจากลีลาหาเสียงเด็ดๆแล้วผลงานอีกหนึ่งอย่างที่ผมภูมิใจมากในสภานะครับก็คือเรื่องของการผลักดันให้เกิดนโยบาย offset policy หรือการจัดซื้อจัดจ้างแบบชดเชย อธิบายให้ฟังง่ายๆ ก็คือว่าเราจ่ายค่าซื้อของอะไรไปเท่าไหร่ เราก็ต้องได้ชดเชยในการลงทุนหรือผลพวงทางเศรษฐกิจกลับคืนมาในมูลค่าที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นการซื้อเรือฟริเกตที่กองทัพเรือกำลังซื้อกันอยู่ณตอนนี้ ถ้าเรามีการจัดซื้อจัดจ้างแบบที่มีแผนมียุทธศาสตร์อย่างชัดเจน ดึงให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนร่วมกับเอกชนภายในไทยได้ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เกิดการจ้างงานเพิ่มก็มีการกระจายรายได้สู่ประชาชนทำให้เม็ดเงินที่เราจ่ายไปให้ต่างประเทศในการซื้อเรือ มันก็วนกลับมาเป็นการลงทุนภายในประเทศทำให้เงินของเราไม่หายไปไหน
ลีลาหาเสียงเป็นยังไงครับ นอกสภาเป็นยังไง ในสภาเราก็จริงจังไม่แพ้ใครหนึ่งอย่างที่เวทผลักดันให้เข้าสู่สภาในสมัยที่ผ่านมา ก็คือ Lemon Law คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสินค้าชำรุดบกพร่อง และต้องมีความรับผิดชอบกับสินค้านั้นไปหมายความว่าเมื่อก่อนนี้เราเคยซื้อ เช่นรถยนต์ปากกาหรือมือถือ ซื้อปุ๊บเจ๊งปั๊บหาคนรับผิดชอบไม่ได้ เพิ่มสิทธิ์ 4 สิทธิ์ครับ สิทธิ์ที่ 1 repair แปลว่าซ่อม เสียก็ซ่อมได้ 2 replace เปลี่ยนอันใหม่ 3 ยังไม่อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่ อยากใช้เครื่องเดิม ลดราคาเรียกว่า reduce อันที่สำคัญที่สุดเบอร์4 refund คืนเลย ต่อไปนี้ท่านซื้ออะไร ท่านจะได้รับสิทธิ์การคุ้มครองอย่างแน่นอน
ปลุกกระแสในการที่จะออกมาตื่นตัวเรื่องการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆ